ลิเกเป็นคน
เออยิ้มหัว
เจ้าอย่าฟังแต่ลูกเจ้าเป็นครั้งเป็นข้างเดียว ฟังฉันบ้างที่ฉันไล่ตีมาเนี่ยก็ตอนที่ฉันจะออกจากพระตำหนัก ราชโอรส ดอกเดื่อ เดินชนฉันฉันเพียงแค่ต้องการอยากให้หลาน นั่นขอโทษ
ยี่
แต่ไม่ยกมือขอโทษฉันสักคำแถมยังเถียง ฉันก็เลยต้องไล่ตีมา
จริงไหมลูกพ่อ
มันไม่ใช่เรื่องจริงเสด็จพ่อ
ทำไรลูก
เป่าหู
ทำไมลูก
อ๋อ ท่านพี่
ไม่มีเรื่องจริง
ดูลูกของหม่อมฉันด้วยพระเจ้าค่ะ ร่างกายเล็กขนาดนี้ เจ้าอะไรมาสู้เสด็จพี่
บอบบางไร้เดียงสา
ใช่
ไรเดียงสาลูก
ลูกของหม่อมฉันเดียงสาขนาดนี้ เจ้าอะไรมาสู้ท่านพี่ได้เล่าฮะ
พี่ไม่ได้ต้องการที่จะเอามันถึงตาย แต่พี่แค่อยากจะสั่งสอนให้มีจิตสำนึกเสียบ้าง
เสด็จพี่ลูกของหม่อมฉันหม่อมฉันสั่งสอนเองได้พระเจ้าค่ะ
พูดไปมันก็ไร้ประโยชน์เพราะฉันไม่ได้อยู่สายในสายตาของน้องชายของฉันอีกแล้ว
ท่านพี่ หม่อมฉันเองก็รู้ว่าท่านพี่เนี่ยไม่ชอบลูกของหม่อมฉัน
เออ
ก็ต่างคนต่างอยู่สิพระเจ้าค่ะท่านพี่
ก็ได้
ไม่ชอบหน้าก็เดินมาเปิดวะ
อ้าวลูกพูดถูกต้อง
เล่นโป้
ว่าไงลูก
การันตีมันหนีไปทำงานเพราะเรื่องนี้เลยมันไม่อยากเล่นกันเดือ ไอ้การันตีหนีเลยเล่นเรื่องนี้เป็นบ้าเลย
อันอันนี้น้องอันนี้น้อง
นี่เขาเขตสุรินทร์นี่ภาษาเปลี่ยนเลยนะเนี่ยอยู่บุรีรัมย์ไม่เคยเป็นเลยนะเนี่ย
อันนี้ อันนี้อันนี้น้องก็ไม่รู้นะพี่นะ
เออ
เบื่อกับพวกลิเกเขมร
ใหญ่ไทย
อ่ะเลี้ยว
ไทย
เอาเป็นว่า ถ้าในเมื่อเสด็จพี่มันไม่มีความหมายอะไรแล้ว
ถูกต้อง
ต่อจากนี้ไปฟังเสด็จพี่ให้ดีนะ พี่จะขอลาออกจากการเป็นผู้สำเร็จราชการณวันนี้
ฮะ ท่านพี่
เสด็จพี่
ท่านพี่
โอ้
คิดดีแล้วเหรอพระเจ้าค่ะ
เสด็จพ่อ เสด็จพ่อ
คิดดีแล้วเหรอ
กินปีหมูไหม
รู้พอรับรึกเลยอ่ะ ท่านพี่
นี่เป็นความจริงนะเด็กพ่อ
อย่าขามอมฉันพระเจ้าค่ะ ให้เกียรติองค์กษัตริย์ปกครองบ้านเมืองด้วยพระเจ้าค่ะ
โอ้โห ลุงสูงทุกว่า
เอาแล้วเป็นคะเสด็จพี่
คิดดีแล้วพระเจ้าค่ะ
พี่คิดดีแล้ว
ถ้าคิดดีแล้วเชิญพระเจ้าค่ะ
Come on baby go You cat daddy go small
แปลว่าอะไรลูก
ไม่รู้เหมือนกัน
ฉันไปแน่และสิ่งสำคัญก่อนที่ฉันจะออกไป จากที่นี่
ใช่
ให้ฟังคำฉันโกษาปานให้ดี หลังจากนี้เป็นต้นไป ฉันจะไม่มาเหยียบที่นี่ให้พวกแกทั้งสามคนได้เห็นหน้าฉันอีก
เฮ้ยลุง
ทำไม
ลุงนี่เป็นคนเฒ่าคนแก่ มีกิตติศักดิ์มากมายในเมืองเมืองนี้ใช่ไหมพ่อ
ถูกต้องลูกเอ๋ย
เขาเรียกว่างี้
ใจเย็นๆลูก
เอาละ
ภาษาไทยกดหนึ่ง
นี่แหละภาษาไทยโอ้ย เรียนภาษาไทยมาตั้งแต่อนุบาลหนึ่ง
นี่สำเนียงลูกได้จากพ่อใช่ไหม
เออพูดนี่พ่อ
สำเนียงนี่ได้จริงๆลูก
ลุง แม่ลุงจะมาพูดเปล่าเปล่าชอดจะชอด ว่าลุงเองจะออกไปปุ๊บไม่มา
ใช่จะไม่มาเหยียบที่นี่ให้แกเห็นหน้าอีก
เอาแล้วถ้าวันหนึ่งวันใดลุงอยากมาล่ะ
อ๋อนี่แกกลัวว่าฉันจะกลับมาที่นี่เหรอ
เออว่าถ้าสมมติล่ะแบบกำลังรักกันกลมเกลียวกับพ่อแม่ลูกปุ๊บทีนี้ลุงเดินมาเข้ามาในพระตำหนักอีกให้เดือดทำไง
ก็ได้
มันต้องมีอะไรไล่เปลี่ยน โตแล้ว
งั้นเอาอย่างนี้ เพื่อความสบายใจของแก
อืม
เจ้าราชบุตรฟ้าน้อยดอกเดื่อ
ดอกเดือเรียกเพราะ
ฉัน จะให้คำมั่นสัญญากับแกเอาไว้
ได้
ว่าถ้าเกิดแกเห็นฉันอยู่ตรงนี้อีกมาเหยียบที่นี่อีกเมื่อไหร่แล้วล่ะก็ ให้แกไปอมขี้หมาแล้วมาพ่นใส่หน้าฉันได้เลย
และถ้ามันเปื้อนหน้าดู
เออฉันไปแล้วโชคดีแล้วกัน
โอเค
ขอให้พวกแกมีความสุขกับครอบครัวของแกเชิญ
เชิญเสด็จพี่
เฮ้ย เฮ้ยไม่ต้องไป ไปดิ
ฮะ ฮะ
มึงไม่เห็น
อ๋อ คิดว่าเท
ลุงฉันขอโทษจ้ะลุง
ยุ่งกับคนข้างนอกจริงเดี๋ยว
ฉันขอโทษลุงเป็นอะไรไหมลุง
ไม่ไม่ต้อง ไม่ต้องมาใกล้ฉันพวกเดียวกันกับไอ้ข้างในหรือเปล่า
เจ็บไหมลุงเจ็บตรงไหนไหม
ไม่ต้องเดี๋ยวเดี๋ยว นี่ เป็นใครไม่เคยเห็นหน้าเห็นตา
โอ้
เออไอ้หนู
จ๋าลุง
นี่แกเป็นใครเงี้ยทำไมถึงเดินเข้ามาที่นี่ได้
อ๋อฉันนี่เป็นคนหาสองแควจ้ะเดินทางมาเนี่ยจะมาหาพ่อจ้ะลุง ที่นี่ใช่อยุธยาไหมจ๊ะ
ที่นี่แหละอยุธยา
โหลุง
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อน แกเป็นคนบ้านหาดสองแคว เมืองพิษณุโลกอย่างนั้นหรือ
ใช่แล้วจ้ะลุง
มาตามหาพ่อที่นี่
ใช่แล้วจ้ะลุง
นี่นี่แกรู้หรือเปล่า นี่มันในพระตำหนักใน แกเดินทะเลอะทะล่าเข้ามาในนี้ เดี๋ยวจะมีความผิดเอา ไปหาพ่อไปหาข้างนอกนู่น
โหลุง นี่ลุง ฉันเนี่ยหาพ่อเนี่ยพ่อฉันอยู่ที่นี่จ้ะแม่ฉันบอกว่าพ่อฉันอยู่แถวนี้เลยแถวตำหนักตำหนักในอะไรนี่แหละลุง
เอ๊ะ หรือว่าไอ้ดอกเดื่อมันไปทำใครท้อง
อะไรทำตอนไหนไม่รู้เรื่อง
ไอ้ตัวนี้มันชอบทำหญิงท้องไปทั่ว
หี ทำเป็นโอ้ยมือรูพอง
นี่ลุง พ่อกับฉันเนี่ยเคยไปเที่ยว แถวหาสองแควไปเจอแม่ฉัน
เดี๋ยวนะบ้านหาดสองแควเมืองพิษณุโลก
ใช่แล้วจะลุง
แกอยู่ที่นั่นใช่ไหม
ใช่ลุง
อันนี้ชื่ออะไร
ฉันชื่อบรรจงจะลุง
ชื่อบรรจง
ใช่แล้วลุง
แล้วแกบอกว่าพ่อแกอยู่ที่นี่ นี่ ฉันน่ะรู้จักคนในนี้ทั้งหมดว่าแต่พ่อแกเป็นใครเดี๋ยวฉันจะได้บอกถูกพาไปหาถูก
โอ้จริงเหรอลุง
เออ
นี่พ่อของฉันเองเนี่ยมีชื่ออยู่แล้วว่าองค์นารายณ์มหาราชจ้ะลุง
นารายณ์มหาราช
ใช่แล้วจ้ะลุงองค์นารายณ์
ฮะ นารายณ์มหาราช หว่าเขาไม่เข้ามาสักทีเลย
เจ้าบรรจง
จ๋าลุง
เจ้ารู้หรือไม่ว่าเจ้าพูด